ขอบคุณเลยนะครับแฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจนัทมาโดยตลอดตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านมานะครับจนกระทั่งตอนนี้นัทได้กลายเป็น Natthew เอ เอฟ ห้า แล้วนะครับจนได้มีงานที่แบบทำเป็นประจำแล้วคือตอนนี้มันไม่ใช่ที่เวลาเห็นแฟนคลับในคอนเสิร์ตอย่างเดียวเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้เวลานัทไปทำงานที่ไหนเวลาขนาดไม่ได้ไปทำงานก็ยังจะเจอแบบแฟนคลับแวะเข้ามาแบบเออสวัสดีใช่ Natthew หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับยินดีด้วยดีใจด้วยนะแล้วคอยให้กำลังใจอยู่เสมอนะครับคอยที่จะพูดพูดให้กำลังใจเราว่าเออเนี่ยแบบรักนัทนะแบบสู้ๆอะไรเงี้ยครับทุกครั้งเวลาที่นัทมีปัญหา คือ นัทคือแฟนคลับเป็นกลุ่มคนที่นัทสามารถพูดด้วยได้ครับบอกว่าสามารถบอกได้เลยว่าโอ๊ยพี่นัทเจ็บคอนัทเหนื่อยอะไรเงี้ยครับเขาก็จะแบบเอ้ยสู้ๆนะอะไรเงี้ยหายามาให้ทาอะไรเงี้ยครับ
ให้กำลังใจ
ใช่ครับผมแล้วก็คำพูดไม่กี่คำหรือว่าการกระทำไม่กี่ ไม่กี่อย่างที่แบบคือที่เขาไม่คิดว่าจะทำให้นัทรู้สึกดีขนาดเนี้ยก็อยากจะบอกเลยนะครับว่าทุกๆสิ่งที่ทุกคนทำครับการใส่เสื้อสีเขียวถือป้ายไฟ <laughs> พูดแล้วจะร้องไห้ <laughs> การใส่เสื้อสีเขียวถือป้ายไฟ <coughs> จดหมายที่เขียนมาหานัท เอ้ย คือทุกอย่าง มันทำให้นัทรู้ว่า มันยังมีคนอีกหลายคนมากที่เขาจะให้กำลังใจนะ <coughs> โอ้ยถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าในหลายๆครั้งนั้นอาจจะทำให้แบบพวกเขาผิดหวังบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า นัทอยากจะขอบคุณมากแล้วนัทก็จะบอกว่า <laughs> นัทจะทำให้ดีที่สุดเพื่อทุกๆคน
ครับ ที่ว่าก็คงมาก็คือเป็นกำลังใจที่ ครับและแน่นอนนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้น้องนัทนะครับเพื่อประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ รอนรอน
คือคนเห็นน้ำตาผมกลัวจะร้องด้วยมาก <laughs> ยิ้มร้อง
ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนคลับทุกคนเลยนะครับผมก็ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่มัน มันน่ามหัศจรรย์มากนะครับที่แบบว่า ผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งที่แบบว่าแต่ก่อนนี่คือเรียนแบบว่าอยู่มัธยมธรรมดาทั่วไปแต่พอพอวันหนึ่งผมมีโอกาสได้ก้าวเข้ามาตรงนี้ครับ ผมก็รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่น่าดีใจมากครับที่เด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมีคนที่มาชอบในความที่ตัวเองเนี่ยเป็นแบบนี้ครับเป็นตัวของผมแบบนี้มาตลอด คือไม่รู้จะพูด คำไหนนอกจากคำว่า ขอบคุณมากขอบคุณที่ตลอดระยะเวลาไม่ว่าจะเป็นตอนที่อยู่ในบ้านนะครับ จนออกมาจนถึงวันนี้คือเวลาผมเหนื่อยหรือเวลาผมท้อผมก็รู้สึกว่า คือผมยังมีทุกคนอยู่ครับ ผมรู้ว่ามันอาจจะเจอปัญหาต่างๆมากมายนะที่มันเกิดขึ้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นตอนไหนตอนนี้หรือว่าอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่า ผมเชื่อมั่นครับ เชื่อมั่นว่าความรักตรงนี้มันอยู่ต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ว่าความรักที่ผมมีกับทุกคนเนี่ย มันอยู่ต่อไปแน่นอน ผมขอบคุณทุกคนมากจริงๆ
แล้ว Pump ก็ Pump ก็ขอบคุณแฟนคลับ ที่ให้กำลังใจ Pump มาโดยตลอดนะครับ คือแบบเขาจะดูออกว่าแบบเฮ้ยตอนไหนดูสบายใจ หงุดหงิดหรืออะไรเงี้ยเขาจะรู้ตลอดว่าแบบเฮ้ยคนเป็นอะไรมา แล้วแบบเขาเป็นคนแบบให้กำลังใจผมมาโดยตลอด แต่ผมอยากจะมีคำคำหนึ่งที่แบบ บอกพวกเขาคือแบบ เคยจำได้ไหมครับ ที่ผมเคยพูดในบ้านว่าความฝัน Pump เนี่ยครับ ก็ไม่แพ้ความฝันของใครครับ เคยจำกันได้ แต่ Pump อยากจะบอกว่า ที่ความฝัน Pump ตอนนี้สำเร็จก็เป็นเพราะว่าแฟนคลับ Pump ครับ ก็เป็นเพราะว่าแบบทุกคนให้ความสำคัญกับความฝันเล็กๆ ซึ่งผมก็เป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งครับ แล้วก็ได้แบบ ได้มีโอกาสมาวันนี้ เพราะว่าแบบ ทุกคนช่วยผม ทุกคนให้กำลังใจผมมาตลอดครับ ผมก็อยากจะขอบคุณจริงๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ อยากให้รักกันไปนานๆ แล้วก็รักกันตลอดไปครับ